แฟนๆงงหนัก พระนางชื่อดังเลิกกันแล้วแต่ไม่มีใครรู้ กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกบันเทิงจีนทันที เมื่อแฟนๆตาดีสังเกตว่าจงชูซี ชงชู 11 หรือที่รู้จักกันในชื่ออีเลนชง ได้ลบโพสต์บนวีโบที่เคยประกาศคบหากับพระเอกหนุ่มโหเวินหยวน โฮเวนยูเอ็น ออกไปแล้วทำให้เกิดกระแสข่าวลือหนาหูว่าทั้งคู่ได้ยุติความสัมพันธ์กันเรียบร้อย หากย้อนกลับไปในวันวาเลนไทน์ปี 2024 จงฉูซีเคยสร้างความฮือฮาเมื่อเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกับโหเวินหยวนนักแสดงหนุ่มร่วมงานจากเรื่อง Born to Run ซึ่งในขณะนั้นได้รับเสียงเชียร์และคำอวยพรจากแฟนๆอย่างล้นหลาม โหเวินหยวนหรือแทอีเองก็ถือเป็นนักแสดงรุ่นใหม่ที่น่าจับตา โดยเพิ่งรับทนำในซีรีส์การแพทย์ Fight for Beauty เมื่อปี 2025 ส่วนจงฉูซีมีผลงานต่อเนื่องทั้งภาพยนตร์ และซีรีส์รวมถึงเรื่อง Her Story ที่ออกฉายในปี 2024 ล่าสุดสื่อจีนรายงานอ้างแหล่งข่าวใกล้ชิดเผยว่า ทั้งคู่ได้เลิกรากันมาหลายเดือนแล้ว เพียงแต่ไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการออกมาเท่านั้น